น้ำนะครับและตัวแทนของนักศึกษาด้วยนะต้องต้องขอบคุณทางทีม AQUA BIZ นะครับที่สละเวลาให้โอกาสนะครับมาสอน นะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้แก่นักศึกษานะรวมถึงให้ข้อแนะนำ นะครับที่เป็นประโยชน์นะผมคิดว่าพวกเราคงได้เอาไปปรับใช้
ในการทำนิตยสารนะคะ ก็คือเราจะทำงานกันเป็นทีม ก่อนที่เราจะออกไปทำงานเนี่ย เราก็จะ พูดคุยกันว่าแหล่งข่าวตรงนี้มีความน่าสนใจไหม ข้อมูลเป็นอย่างไรบ้าง เราก็จะฟอร์มทีมแล้วเราก็จะไปทำงานกัน
เทคโนโลยีทางการประมงนี่มันเกี่ยวอะไรกันกับเรื่องนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันเกี่ยวแน่นอนครับ แล้วก็จะมีบทบาทต่อพวกเราทุกคนในอนาคตในส่วนของการเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับผมสิ่งที่เราต้องทำหรือว่าต้องคิดก็คือว่า คอนเทนต์ที่เราจะ นำเสนอเนี่ยคือเรื่องอะไรนะ
ก็จะเห็นได้ว่า สไลด์พี่ก็ใช้จากมือถือนะครับ ทุกอย่างตอนนี้นะครับ ต้องยอมรับว่ามือถือทำได้ทุกอย่างนะฮะ ทำสไลด์ทำวิดีโอ ดูข่าว ได้ทุกอย่างนะครับ อ่า ทีนี้ครับสามสิ่งที่วิดีโอนะครับทำให้วิดีโอเราน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะครับ ก็จะมีหนึ่งคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะครับ พอทีนี้เนี่ยอ่าคอนเทนต์เราน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ภาพวิดีโอเนี่ยของเราต้องดีด้วย ถ้าภาพวิดีโอของเราไม่ชัดเนี่ย เอาว่าเราเปิดเข้าไปดูใน ใน Facebook หรือใน YouTube อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ถ้าเกิดภาพวิดีโอไม่ชัดเนี่ย เราก็จะไม่อยากดูใช่ไหมครับ
อุปกรณ์ทั้งหมดที่พี่ใช้ก็จะเกิดขึ้นจากโทรศัพท์ หรือ iPhone นั่นเอง ก็ Android ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็วันนี้พี่จะมาแนะนำน้องๆเนาะว่า มัน ทำได้อย่างไร แล้วก็วิธีการทำมันไม่ได้ยากเหมือน ไม่ได้วุ่นวายเหมือนกับการตัดต่อในคอมพิวเตอร์เลย ลดการทำงานของน้องลงได้อีกเยอะ
ผมชื่อเอกสิทธิ์นาพีนะครับ จากคณะเทคโนโลยีการประมงสาขาการประมงสองปีครับ ก็ตั้งแต่ที่ได้ข่าวเมื่อวานนี้เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เป็น สอนน้องทำคลิปก็ก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยแบบเออมาดูก็ ก็น่าสนใจก็สนุกดีครับ ก็มันเป็นการเรียนรู้พื้นฐานเรื่องของการตัดต่อคลิปวิดีโอ ก็หลังจากที่ก็สำหรับเราทุกคนนะที่เรียนคณะเทคโนโลยีการประมงก็ คือเราก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าถ้าเราจบประมงไปแล้วเราจะได้ทำงานเกี่ยวกับประมงจริงๆหรือเปล่า หรืออาจจะทำงานแต่เกี่ยวกับทางด้านการตัดต่อคลิปวิดีโออย่างนี้นะครับ ก็ คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากครับ คือมันจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราตลอดเลยครับ บางที มันอาจจะเป็นประโยชน์กับเราในในอนาคตเผื่อ เราจบออกไปแล้วอาจจะได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อวิดีโออย่างนี้นะครับ ก็ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับ ก็เป็นน่าสนใจครับ แล้วก็เป็นแบบดีมากครับ แล้วก็ได้ความรู้ ครับ
สวัสดีครับ ผม ชื่อนายวิทูลคทาธาเป็นตัวแทนกลุ่ม ปลาการ์ตูนครับ ก็ หลังเมื่อวานที่มานะครับ ก็ตอนแรก จะบอกไว้ก่อนเลยว่าที่พี่แนะนำเกี่ยวกับแอปให้เราไปโหลดจำได้ไหมครับ นะครับแอปต่างๆนะบางบางบางอันนี่ที่ผมดูแล้วผมเคยโหลดไว้นะครับสองสามอันนะครับแต่ลบไปหมดแล้วนะครับใช้ไม่เป็นนะครับ ตอนนั้น แล้วก็ จริงๆก็อยาก เหมือนกับว่าจริงๆผมอยากเก็บทุกๆอย่างไว้เป็นวิดีโอเวลาเราไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันบางทีมันเอามาตัดต่อไม่เป็นครับ ผมว่าวิดีโอนั้นมันเก็บความรู้สึกได้ดีกว่ารูปภาพบางทีมันก็ต้องถ่ายภาพอย่างเดียวเวลาถ่ายวิดีโอแล้วมาตัดต่อไม่เป็นนะครับ ก็เลยแล้วพอพี่มาอะไรเงี้ยเหมือนมาสอนว่าเออตรงนี้ใส่เสียงใส่ภาพ ถ้าจะใส่เอฟเฟกต์ใส่ตรงนี้นะมันก็เริ่มมีแบบ อยากกลับไปทำวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะอยากกลับไปโหลดแอปที่เคยลบไปนะครับจริงๆแล้วมันใช้ได้นะครับแต่ผมใช้ไม่เป็นเฉยๆนะครับตอนนั้น ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มนิดๆนะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประกาศผลรางวัล AQUA BIZ Award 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 เอาละครับ ก่อนอื่นผมจะทวนโจทย์กติกาและรางวัลกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โจทย์ของเราก็คือการให้น้องนักศึกษาออกไปทำคลิปวิดีโอโปรโมทคณะของตนเอง หลังจากที่ได้เข้ารับการสอนจากทีมงานยอดมนุษย์เสื้อส้ม กติกาของเราก็คือ กลุ่มที่ได้รับยอดชมคลิปวิดีโอสูงสุดสองกลุ่มแรกเป็นผู้ชนะ โดยกลุ่มที่ได้รับยอดชมคลิปวิดีโอสูงสุดกลุ่มที่หนึ่งได้รับเงินรางวัลเป็นเงินสด สองพัน บาท และโค้ดอีบุ๊กระยะเวลาหนึ่งปีจำนวนสิบรางวัล อันดับที่สองได้รับโค้ดอีบุ๊กระยะเวลาหนึ่งปีจำนวนสิบรางวัล รวมมูลค่ากว่า ห้าพัน บาท เอาล่ะครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา ผมขอประกาศผลรางวัลณบัดนี้ โดยจะเริ่มประกาศจากกลุ่มที่ได้รับยอดชมคลิปวิดีโอสูงสุดอันดับที่สอง ได้แก่ กลุ่มฉลามวาฬ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอีกเช่นกัน ผมขอประกาศรางวัลกลุ่มที่ได้รับยอดชมคลิปวิดีโอสูงสุดอันดับที่หนึ่งต่อเลยนะครับ กลุ่มที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งได้แก่ กลุ่มปลาการ์ตูน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิทูลคทาธานนักศึกษาคณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำวันนี้นะครับผมจะทำจะนำทุกคนไปรู้จักกับคณะของเราว่ามีการเรียนการสอนอะไรบ้าง ถ้าคุณอยากรู้มาเจอกัน
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆประมงแม่โจ้ทั้งสองกลุ่มด้วยนะครับ ตอนนี้กิจกรรมก็เสร็จสิ้นกันเรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรม AQUA BIZ สอนน้อง ครั้งหน้าอยากให้ไปสอนที่ไหน ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถติดตามได้ตามช่องทางบนหน้าจอได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับผม